สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวลู่วิ่งไฟฟ้า RUNWAY รุ่น Taurus สามจุดห้า นะครับ ลู่วิ่งไฟฟ้าโครงสร้างเหล็กแข็งแรงที่สามารถรองรับน้ำหนักผู้เล่นได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม ลู่วิ่งขนาดใหญ่ที่มีดีไซน์สวยงามและทันสมัยนะครับ ขนาดเนี่ยเหมาะสำหรับการออกกำลังกายภายในบ้านและฟิตเนสครับ
รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ขนาด สามจุดห้า แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดความยาวของลู่วิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตร ขนาดความกว้าง สี่สิบหก เซนติเมตร เมื่อเทียบราคาถือว่าตัวนี้นี่คุ้มค่าจริงๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ สามารถปรับความชันได้ หก ระดับ ใช้งานง่าย ไม่จุกจิก เพียงแค่หมุนเลือกความชันที่ต้องการ และยังมาพร้อมกับโปรแกรมการวิ่งสำเร็จรูป สิบสอง โปรแกรม ระบบจะคำนวณค่าต่างๆ ทั้งระยะทาง ความเร็วให้เราอัตโนมัติ เหมาะมากกับผู้ที่ชอบวิ่งเร็วๆ ก้าวขายาวๆ เพราะลู่วิ่งตัวนี้มีความยาวกว่าลู่วิ่งรุ่นอื่นๆ ในราคาที่เท่าๆกัน เรามาดูกันที่แผงคอนโซลกันหน่อยดีกว่านะครับ แผงคอนโซลมีขนาดใหญ่มองเห็นชัดเจน ออกแบบให้ความสะดวกสบายในการวิ่งทั้งฟังก์ชันและจอแสดงผล พร้อมบอกค่าสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Calories Heart Rate Speed Time หรือ Distance เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีปุ่มลัดความเร็ว เพียงแค่กดปุ่มความเร็วจะปรับไปที่ สาม หก เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยอัตโนมัติ ที่วางแขนมีปุ่มลัดพิเศษด้วยนะครับ สามารถควบคุมการเปิดปิดของเครื่อง เพิ่มและลดความเร็วของลู่วิ่งได้ และนอกจากนี้เจ้าตัวนี้ยังมีแผ่นแม่เหล็กอยู่ที่ด้ามจับ เพียงแค่คุณจับ อัตราการเต้นของหัวใจจะแสดงออกมาที่หน้าจอทันที และยังมีที่วางแก้วน้ำ ช่องเสียบ ยู เอส บี และสาย เอ ยู เอ็กซ์ พร้อมที่วางโทรศัพท์และแท็บเล็ต ลู่วิ่งของเรายังมีระบบ Safety Key นะครับ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุขณะวิ่ง เมื่อเราลื่นล้ม ตัว Safety Key จะหลุดออกจากเครื่อง เครื่องก็จะค่อยๆหยุดโดยทันที ยังมีระบบกระจายน้ำมันอัจฉริยะนะครับ หยอดเพียงหยดเดียวน้ำมันจะกระจายไปทั่วแผ่นอัตโนมัติ เรามาดูกันที่ระบบรองรับการกระแทกกันดีกว่านะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบกันกระแทก แปด จุด และโช้คคู่หน้าขนาดใหญ่ เพื่อ support แรงกระแทกของข้อต่อและข้อเท้า พับกางสะดวกด้วยระบบโช้คไฮดรอลิก เพียงแค่ใช้เท้าแตะเบาๆ ลู่วิ่งก็จะค่อยๆลงมาพร้อมใช้งาน พร้อมล้อลากเคลื่อนย้ายเก็บได้สะดวกครับ
พิเศษสุดๆครับ สั่งซื้อวันนี้รับไปเลยครับ เครื่องสั่นดัมเบลและจานทวิตนะครับ เอาไว้ใช้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังจากการออกกำลังกายครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง หรือสามารถผ่อนชำระกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนานสูงสุด สิบ เดือนครับ อย่าลืมนะครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาลู่วิ่งดีๆไว้ใช้ในบ้าน อย่าลืมนึกถึง RUNWAY ครับ
สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รันเวย์สปอร์ต ดอท เน็ต นะครับ